อีกเอาอีกเอาอีกอ่ะอ้าวเอาละ เออเยอะเยอะเยอะครับครับแม่แม่โอ้ อุ้ย โอ้จูบรักรักแบรักแบจุ๊บจุ๊บโอเคโอเคมันมีจุ๊บจุ๊บด้วยมันมีจุ๊บจุ๊บย่าด้วยให้แป้งให้ย่าย่าด้วย อ๋อมันไม่รอ เยอะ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 ขาละเยอะขาละเยอะ เยอะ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 อะยกขายกขา ไหนหมาฉี่ทำไงหมาฉี่หมาฉี่หมาฉี่ทำไงครับหมาฉี่หมาฉี่ เยอะเยอะเออเยอะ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 โอเคโอเคให้แม่แม่เต้นด้วยเหรอเนี่ยเยอะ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  เขินเขินเขิน เอาเลยเอาอีกเอาอีกเอาอีกอ่ะอ้าวเอาละ อ่ะเออเยอะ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 มาละขาละขาละขามาละ เออเยอะเยอะเยอะครับครับแม่แม่โอ้ ไหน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 ว้าวมาไกลเลย โอ้ซิ่งซิ่งเลยซิ่งซิ่งเลย จะขี่แบร์เหรอ จะขี่แบร์เหรอครับเอาขี่แบร์โอ้ขี่แบร์ จะขี่แบร์แล้วอุ้ย โอ้จูบรักรักแบร์รักแบร์จุ๊บจุ๊บโอเคโอเคมันมีจุ๊บจุ๊บด้วยมันมีจุ๊บจุ๊บ ว้า รักรักรักอุ้ยให้ยาย่าไหม
เดี๋ยวก็เจ็บ ไม่เจ็บเลยให้ยากให้ยาก
จุ๊บจุ๊บเลยอุ้ย
เอาไปให้ย่าก่อน
เอาไปให้ย่าเลยให้ย่าจุ๊บจุ๊บนะ มันมีได้แล้วไงมันมีได้เลยจุ๊บ เอาไปให้ย่าย่าต่อเอาไปให้ย่าย่าให้ย่าย่าจุ๊บนะเอาไปให้ย่าย่าจุ๊บนะ เอาไม่ให้ ให้ปู่ไหมให้ปู่ไหมครับ ให้แฟร์ไหมให้แฟร์ ให้แฟร์จุ๊บไหม
ให้แพ้ให้แพ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยให้แฟร์จุ๊บไหม ให้แฟร์จุ๊บ ไปแบ่งให้ย่าด้วยให้แบ่งให้ย่าย่าด้วย อ๋อมันไม่รอ
พี่เจ็บไหม
หมอนอะไรครับหมอนอะไร คังหมอนคัง อยู่ไหนครับไหนกบอยู่ไหน กบอยู่ไหนครับลูก ไหนกบอยู่ไหน กบอยู่ที่คอหนูไง กบอยู่ที่คอหนูไงลูก
ใช่ไหม
เอาหยิบไม่ได้ด้วยหยิบไม่ได้ด้วยทำไง โอ้หยิบไม่ได้มันติดคอติดคออยู่ให้ผัวเอานี่ไงนี่ไงนี่ไง
นั่งขออาขออาขออา นี่นี่ ต้องอย่างนี้
ให้แฟร์ให้แฟร์
ใส่อย่างนี้โอเคปะ
นี่อ่ะพร้อมใส่แล้ว
ว้าว
ไหนดูสิ
วันนี้ไม่เอาอะไรนะอยู่ในหัว
ครับอ่ะมันมีใส่ให้ไหม เอาไม่เหรอ
อ่ะแล้วใส่ให้จีจีใส่ให้จีจีได้ปะ
no